เผยข้อมูล OnePlus สิบ ที ห้า จี เตรียมใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง พร้อมกล้อง Hasselblad มีชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ อาจเปิดตัวกรกฎาคมนี้ เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นอัปเกรดจากทาง OnePlus อย่าง OnePlus สิบ ที ห้า จี ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลสเปคที่น่าสนใจเผยมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดย tipster รายหนึ่งในวงการสมาร์ทโฟน ได้ออกมายืนยันแล้วครับว่า OnePlus สิบ ที ห้า จี จะใช้ชิปตัวท็อปรุ่นอัปเกรดจากทาง Qualcomm อย่าง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และอีกข้อมูลที่คาดว่าจะชูโรงด้วยเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ และมาพร้อมกล้อง Hasselblad แบบเดียวกับรุ่น OnePlus สิบ Pro ห้า จี อีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟน OnePlus สิบ ที ห้า จี จะเปิดตัวอย่างเร็วสุดในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ ก็คือระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนครับ เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ